สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับ ครูหนึ่งมีจังหวะมาให้เด็กๆได้ฝึกทำและปฏิบัติกันนะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มาดูที่หน้าจอกันเลย เดี๋ยวคุณครูจะแชร์หน้าจอให้เด็กๆเห็นชัดๆกันเลยนะครับ นี่ครับผมมาแล้วครับ ดูจังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้นะครับ อ่านว่า ทา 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 ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทา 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 นี่คือจังหวะทา จังหวะนี้จะปรบมือแบบไหนเด็กๆดูนะครับ ทา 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 ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทา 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 จังหวะต่อไปครับ จังหวะตัวนี้ มีตัวหยุดเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ เด็กๆมาดูกันนะครับ อ่านว่ายังไง ทา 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 หยุด อ่านอีกครั้งนะครับ ทา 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 หยุด ดูการปฏิบัติจังหวะนะครับ ทา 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 หยุด แบมือออกแบบนี้ไม่มีเสียง ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทา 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 หยุด แบบนี้ครับ ไปดูจังหวะต่อไปเลยนะครับ จังหวะนี้นะครับ อ่านว่า ทา ทา หยุด หยุด ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทา ทา หยุด หยุด ดูการปรบมือปฏิบัติจังหวะดูนะครับ ทา ทา หยุด หยุด ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ทา ทา หยุด หยุด แบบนี้นะครับ ไปดูจังหวะต่อไปเลยครับ จังหวะนี้อ่านว่าอย่างไร มาอ่านพร้อมกันนะครับ ทา หยุด ทา หยุด ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทา หยุด ทา หยุด มาดูการปรบมือปฏิบัติจังหวะกันนะครับ กับจังหวะนี้ ทา หยุด ทา หยุด ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทา หยุด ทา หยุด คุณครูนะครับ จะให้เด็กๆนะครับ ฝึกปฏิบัติจังหวะ ทั้งหมดนี้นะครับ ให้เด็กๆนะครับ เลือกมา1จังหวะนะครับ เลือกมา1จังหวะว่าเด็กๆอยากจะทำจังหวะไหน แล้วให้เด็กๆนะครับ ถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาที่ใต้โพสต์ เดี๋ยวคุณครูจะไปเปิดโพสต์ไว้ให้นะครับ เลือกมา1จังหวะ จังหวะอันไหนก็ได้เด็กๆที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้นี้แล้วก็ฝึกปรบมือและพูดด้วยทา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 หรือว่าทาทาทาหยุด หรือว่าทา หยุดทาหยุดหรือว่าทาทาหยุดหยุดแบบนี้ให้เด็กๆเลือกมาหนึ่งจังหวะนะครับแล้วถ่ายส่งมานะครับผมซ้อมให้คล่องๆเลยนะครับใครที่ยังไม่ค่อยคล่องก็สามารถย้อนดูเรื่อยๆได้เลยนะครับพร้อมเมื่อไหร่ก็ส่งมาเลยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับบ๊ายบาย